สวัสดีครับ ผมนาย Punton Ketlerdprasert ชื่อเล่นชื่อเอ็มครับ ปี 2567 นี้ได้รับการสนับสนุนการจ้างงานจากบริษัทยูนิเต็ดไทยชิปปิ้งจำกัดครับ เอ็มได้รับการจ้างงานปีนี้เข้าสู่ปีที่ 8 ครับ ส่วนงานที่รับผิดชอบจะเป็นเกี่ยวกับงาน HR ครับ การจัดทำเอกสาร HR การจัดเก็บเอกสาร HR การเตรียมสไลด์ประชุม การทำเอกสารการประชุม การลงข่าวในหน้าเว็บไซต์ของโรงพยาบาล แล้วก็งานเกี่ยวกับเบิกจ่ายพัสดุครับ แล้วก็จะมีการงานเกี่ยวกับการแก้ปัญหาคอมพิวเตอร์เบื้องต้นในสำนักงาน ก่อนที่จะส่งซ่อมศูนย์คอมครับสำหรับการทำงานเอ็มสามารถทำงานได้ทุกหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายครับ ไม่ว่างานนั้นจะเป็นยังไง เรื่องไหนที่เราไม่ทราบ เราก็จะสามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติม หัดทำกับมันได้ตลอดเวลาครับสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรม 90 วันมหัศจรรย์ของฉันนั้น เป็นเรื่องที่ดีครับทำให้เอ็มสามารถรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ การรักษาสุขภาพ ทำให้เราห่างไกลจากโรคต่างๆ ได้ยิ่งขึ้น และได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพครับ แล้วก็ตั้งแต่ร่วมกิจกรรมในโครงการมารู้สึกว่าสุขภาพจะดีขึ้นครับ แล้วก็การทำอะไรก็จะคล่องตัวขึ้นครับสำหรับการออมการลงทุนและอาชีพเสริมนั้น เอ็มได้แบ่งเงินส่วนหนึ่งออมไว้เพื่อสำหรับลงทุนทำอาชีพเสริมเอ็มได้ซื้ออุปกรณ์การทำเบเกอรี่ที่บ้านก็จะทำเบเกอรี่ขายตามหน้าเทศกาลต่างๆ แล้วก็เวลามีลูกค้าสั่งอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งซึ่งมาจากเงินออมที่เหลือเก็บในแต่ละเดือนจากเงินเดือนครับ แล้วก็มีการสะสมเป็นสลากออมสินไว้ด้วยครับส่วนหนึ่ง ในส่วนของการช่วยเหลือสังคมนั้น เอ็มก็เป็นแอดมินเพจของมูลนิธิโรคพันธุกรรม LSD ครับ แล้วก็มีกิจกรรมช่วยเหลือสังคมตามโอกาสที่เหมาะสม มีการเข้าวัดทำบุญบ้างตามโอกาสครับ ตามหน้าเทศกาลต่างๆ แล้วก็ยังเป็นทีมพัฒนาเว็บไซต์ของมูลนิธิโรคพันธุกรรม LSD ด้วยครับสำหรับคติในการทำงานก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ ไม่ว่างานนั้นจะยากแค่ไหน เราก็ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้และต่อสู้กับมันครับ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณบริษัท ยูไนเต็ดไทยชิปปิ้ง จำกัด ที่ให้การสนับสนุนการจ้างงานในปี 2567 นี้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงจันจิรา กงอุบล รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช ได้รับมอบให้เป็นหน่วยประสานการจ้างงานผู้พิการ ซึ่งขณะนี้มีผู้พิการในมาตรา 35 ปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช 1 อัตรา โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาด 800 เตียง ขณะนี้เปิดให้ดำเนินการจริง 866 เตียง รวมทั้งเตียง ICU อีก 107 เตียง มีภารกิจดูแลรับผิดชอบสุขภาพประชาชนในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดใกล้เคียงประมาณ 1.6 ล้านคน โดยมีผู้ป่วยที่มารับบริการเป็นผู้ป่วยนอกเฉลี่ยวันละประมาณ 3,000 ราย มีผู้ป่วยในรับใหม่ประมาณวันละ 160 คนนะคะ ก็ในส่วนของผู้พิการที่ได้รับมอบหมายให้มาปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช ทางหน่วยงานก็ได้มอบให้ปฏิบัติงานอยู่ในกลุ่มงานพัฒนาทรัพยากรบุคคล ซึ่งมีนายแพทย์จอมพลตันตรวรศิลป์เป็นหัวหน้ากลุ่มงาน มีหัวหน้างานพัฒนาทรัพยากรบุคคล คือนายสุรเดชสมโรจน์รัตน์ แล้วก็มีผู้ดูแลผู้พิการที่ปฏิบัติงานนะคะ คือนางสาวสุพรรษาใยทอง ในส่วนของการทำงานของผู้พิการนะคะก็ขอโอกาสแนะนำก่อนนะคะ ผู้พิการที่ปฏิบัติงานกับทางโรงพยาบาลเนี่ยก็คือคุณ Punton Ketlerdprasert นะคะตอนนี้เนี่ยก็คือปฏิบัติงานในหน้าที่ของเลขาผู้ช่วยเลขาคณะกรรมการพัฒนาทรัพยากรบุคคลนะคะ ซึ่งการปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าคุณสมบัติของผู้พิการที่มาปฏิบัติงานเนี่ยมีความรู้ความสามารถในเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์ การวิเคราะห์ข้อมูล การจำแนกข้อมูล ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ช่วยในเรื่องของการทำข้อมูลในการเตรียมเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรบุคคลของโรงพยาบาลนะคะเท่าที่ผ่านมานี่ในส่วนของผู้พิการตัวผู้พิการเองนะคะในฐานะที่เป็นผู้ดูแลอยู่ระดับหนึ่งนะคะ ก็ได้เห็นความรู้ความสามารถมาเป็นช่วงเวลาหลายปี เนื่องจากว่าคุณพันธรเองเนี่ยก็คือได้มาปฏิบัติงานอยู่ที่นี่หลายปีโดยที่จะเปลี่ยนผู้จ้างอยู่ทุกปีนะคะ แต่ในส่วนของการทำงานเนี่ยก็คือจะมีการพัฒนาที่มองเห็นเป็นลำดับนะคะ ก็คือว่าตอนนี้ในส่วนของการทำงานเนี่ยตั้งแต่ช่วงที่เรามีประสบกับไอ้เรื่องของโรคอุบัติใหม่อย่างโควิดที่ผ่านมานะคะ ตัวของคุณพันธรเองก็มีความลำบากในเรื่องของการเดินทาง แล้วก็ ประสบกับความเจ็บป่วยในส่วนของครั้งนั้นด้วยในเรื่องของโควิดนะคะแต่ว่าก็ยังแสดงความมุ่งมั่นที่จะทำงานในส่วนของที่ตัวเองรับผิดชอบในฐานะที่ สามารถที่จะทำงานตรงนี้ได้โดย ทางไกลก็คืออยู่ที่บ้านนะคะก็ขอสมัครใจก็คือเป็น work from home โดยไม่ได้ ลาป่วยนะคะก็สามารถที่จะส่งงานกันโดยใช้ระบบ LINE แล้วก็ผ่านทางอีเมลนะคะก็จากที่ทำงานมาเนี่ยก็ทำให้เห็นว่า สามารถที่จะปรับตัวแล้วก็สามารถที่จะ พัฒนาในส่วนของรูปแบบของการทำงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปนะคะแล้วก็ ยังสามารถที่จะทำงานได้ โดยมีความรับผิดชอบแล้วก็โดยคุณภาพของงานก็ไม่ได้ด้อยลงไปอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นข้อดีของตัวผู้พิการที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนะคะ ส่วนเรื่องของ การที่ผู้พิการมาอยู่ที่นี่นะคะ สำหรับตัวคุณพันธรเองเนี่ยถามว่าช่วยเพิ่มศักยภาพให้องค์กรได้อย่างไรก็คือส่วนหนึ่งเนี่ย ส่วนที่เราได้มองเห็นนะคะก็คือว่า เป็นตัวอย่างให้กับ ผู้ที่เป็นบุคลากรอื่นๆนะคะก็คือสามารถที่จะแสดงศักยภาพให้ได้ว่าในส่วนที่การเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่ ไม่เป็นเหมือนคนปกติแต่ศักยภาพในการทำงานเนี่ยทำได้เหมือนเทียบเท่าหรือในบางเรื่องก็อาจจะมากกว่านะคะก็มากกว่าคนปกติตรงนี้ก็คือเป็นแรงจูงใจให้กับผู้อื่นได้เป็นตัวอย่างให้กับผู้อื่นได้ในความอดทนความมุ่งมั่นความมานะพยายามที่จะรับผิดชอบให้งานนั้นสำเร็จนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นที่ภาคภูมิใจของหน่วยงานด้วยนะคะเพราะว่าหน่วยงานก็ถือว่าได้มีส่วนในการที่จะให้โอกาสกับผู้พิการนะคะแล้วก็ทำให้เป็นตัวอย่างว่า เราเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องสุขภาพก็ต้องมาดูแลคนใน ทุกสภาพนะคะไม่ว่าจะมีความบกพร่องน้อยมากก็สามารถที่จะแอสไซน์ในส่วนของงานให้เหมาะสมกับความพิการได้อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างในการเพิ่มศักยภาพด้านอื่นๆนะคะจริงๆแล้วตัวคุณพันธรเองเนี่ยก็จะมีความสามารถในเรื่องของสารสนเทศโดยในเรื่องของระบบนะคะแล้วก็สามารถที่จะเป็นคล้ายๆเหมือนที่ปรึกษานะคะหรือว่าแนะนำให้กับผู้อื่นได้ทางเพราะว่าเนื่องจากมีข้อจำกัดของทางการใช้ อวัยวะในการเคลื่อนไหวแต่สามารถที่จะใช้การแนะนำด้วยวาจานะคะแล้วก็สามารถที่จะบอกให้มีการแก้ไขในระบบหรือว่าในเรื่องของการทำงานให้กับผู้อื่นได้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ พวกเราเห็นแล้วก็ภูมิใจนะคะแล้วก็ ดีใจที่มีคุณพันธรเนี่ยมาร่วมงานกับพวกเรานะคะ แล้วก็ในส่วนของการพัฒนาศักยภาพของคนพิการ ในอนาคตนะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นข้อจำกัดของทางโรคหรือทางความพิการที่เป็นอยู่นะคะก็ทำให้ มีความจำกัดที่อาจจะต้องใช้ ต้องใช้อุปกรณ์หรือว่า ส่วนหนึ่งที่จะต้องมาเสริมในเรื่องของการพัฒนาด้วยแต่ตัวคุณพันธรก็ในส่วนของกำลังใจไม่ได้เป็นอุปสรรคนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพเนี่ยถ้ามีโอกาสในเรื่องของการอบรมเพิ่มเติมนะคะในความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของสารสนเทศเรื่องของระบบของการดูแลข้อมูลที่มันมีความก้าวหน้ามากขึ้นโดยเฉพาะที่จะต้องตอบสนองกับนโยบายของรัฐบาลซึ่งโรงพยาบาลก็จะต้องเข้าสู่ การ ดำเนินการตามนโยบายที่เกี่ยวกับบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่อยู่ในเดือนสิงหานี้นะคะก็คงจะต้องมีการพัฒนา ศักยภาพตรงนี้เพื่อให้คุณพันธรได้อาจจะได้เป็นตัวอย่างว่าถ้า มีร่างกายหรือมีสภาพของความพิการแบบนี้จะสามารถที่จะเข้าสู่ระบบบริการแบบที่เรามีแล้วก็เป็นบัตรประชาชนใบเดียวแบบนี้ได้อย่างไรอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นโมเดลที่เราจะ ช่วยกันให้เป็นตัวอย่างกับผู้อื่นนะคะในเรื่องของการดูแลระบบของโรงพยาบาลด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือการพัฒนาตรงนี้ก็คงจะต้องสอดคล้องไปกับสุขภาพนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกครั้งที่พูดถึงที่นจพ.ได้พูดถึงผู้พิการที่อยู่ ในการดูแลนะคะก็คือต้องดูแลเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องของ สภาพ เศรษฐกิจนะคะที่เราก็คงจะ ต้องมีส่วนในการที่ จะ ช่วยเหลือครอบครัวดูแลในส่วนของตัวเองแล้วก็ในส่วนของครอบครัวด้วยก็ เมื่อก่อนก็เคยมีเรื่องของการหารายได้พิเศษนะคะก็มีเรื่องของการทำเบเกอรี่ทำอะไรมานะคะแต่ว่าตอนนี้ถ้าโดยการ ไอ้เรื่องของศักยภาพในทางกายเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดอยู่นะคะก็คิดว่า ช่วงนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูของสุขภาพทางด้านร่างกายก่อนแต่เรื่องจิตใจนี้ก็คิดว่าไม่เป็นปัญหาสำหรับผู้พิการที่ปฏิบัติงานอยู่เพราะว่าเขามีความเข้มแข็งแล้วก็มีความมุ่งมั่นต่อสู้ที่ จะสามารถที่จะทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองหรือว่าในส่วนที่สามารถทำได้ก็ไม่เคยปฏิเสธที่จะพยายามที่จะทำนะคะ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณ บริษัทยูไนเต็ดไทยชิปปิ้งจำกัดนะคะที่ได้สนับสนุนในการจ้างงานสำหรับคุณ Punton Ketlerdprasert ในช่วงของปี 2567 ที่ผ่านมานะคะก็ โรงพยาบาล ในนามของโรงพยาบาลมหาราชและก็ประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ขอขอบคุณที่ได้สนับสนุน ตรงส่วนนี้นะคะเพื่อที่จะให้เป็นตัวอย่างกับ หน่วยงานองค์กรอื่นๆที่อาจจะได้มีโอกาสสนับสนุนผู้พิการรายอื่นเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนนี้ก็โรงพยาบาลก็ได้รับ หลายประโยชน์หลายประการจากการที่ได้รับการ ไว้วางใจให้ดูแลผู้พิการเพื่อที่จะมาทำงานร่วมกับทีมของเราค่ะขอบคุณค่ะ